อาการเครื่องซักผ้าหมุนไปทางเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีซ่อมกันนะครับ วันนี้เราจะพามาซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้ เครื่องซักผ้าตัวนี้อาการก็ลูกค้าบอกว่า หมุนตัวตัวเครื่องซักนี่นะครับ ตัวเครื่องซักนี่หมุน หมุนได้ทางเดียวนะครับ หมุนไปทางเดียวหยุดแล้วก็หมุนไปทางเดียว ทางเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูนะครับ เดี๋ยวเราก็แกะตรงนี้ครับ น็อต ถอดน็อตก่อน ถอดน็อตฝาข้างบนนะครับ ให้ผมสันนิษฐานนะครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากหนูกัดสาย กัดสายตัว timer นะครับ หรือว่านาฬิกาซักนะครับ เพราะว่านาฬิกาซักมันจะมีสามเส้นมีไฟเส้นหนึ่งแล้วก็หมุนซ้ายเส้นหนึ่งแล้วก็สั่งให้หมุนขวาเส้นหนึ่งนะครับ ไปเข้า cap สั่ง นะครับ คาดว่าน่าจะขาดเส้นหนึ่งนะครับ ขันน็อตออกครับ ขันน็อตเสร็จให้เลื่อนนะครับตัวนี้รุ่นนี้จะเลื่อนนะครับ ให้เราผลักไปฝั่งโน้นนะครับอย่าไปงัดนะครับเดี๋ยวแตก ผลักไปฝั่งโน้นนะครับ ออกนะครับ ดินน้ำนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมสายดินน้ำมันลังไว้นะครับ ให้เราหมุนคลายตัวนี้นะครับ คลายตัวนี้ออกมา ที่ต้องถอดล้างบ่อยๆนะครับเห็นไหมครับเศษ เศษพวกอะไรมันติดแล้วเวลานั้นปิดน้ำไม่อยู่นะครับผมพูดหรือเปล่านะครับมันหนูกัดสายนะครับเห็นแล้วเห็นรังหนูแล้ว รังหนูแล้ว แล้วก็จะอีกอาการหนึ่งก็คือ ตัว ตัวนี้เสียนะครับ ตัว timer เสียนะครับเนี่ยเห็นแล้วครับนี่ไง นี่นะครับ สายขาดจริงๆด้วยนะครับ หนูกัดนะครับ ตรงนี้นะครับ หนูกัดสายนะครับเดี๋ยวเรา ทำการต่อนะครับทำการต่อตรงนี้ก็ น่าจะใช้ได้นะครับ ให้เราเช็คเบื้องต้นก่อนอย่างนี้นะครับเนี่ยเช็คออกมาถ้ามันอาการมันหมุนไปทางเดียวนะครับก็จะมีอยู่ กรณีหนึ่งก็คือสายสายขาดอย่างนี้นะครับสายขาดไปเส้นหนึ่งก็จะมีไฟเส้นหนึ่งแล้วก็มีสายขวาสองเส้นนะครับ ส่วน อีกอาการหนึ่งก็คือกรณีก็คือตัว timer ตัวนี้เสียนะครับ ตัวนาฬิกาสั่งซักนี่นะครับเสีย เดี๋ยวผมจะต่อแล้วก็จะลองดูนะครับผมก็จะทำการต่อนะครับ ต่อเข้าไป แล้วก็ พันพันพัน ผ้าเทปปิดนะครับ เทปพันไว้นะครับ อันนี้น่าจะต่อมาหลายรอบแล้วนะดูจากอาการ ดูจากสายไฟนะครับ ต่อเสร็จแล้วเรามาลองกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม ส่วนมากก็จะเป็นหนูกัดนะครับหนู ทำรังใส่นะครับ มันไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในเครื่องซักผ้า ก็จะมีมอเตอร์ซักกับมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับ แล้วก็ timer ซัก timer ปั่นแห้ง แล้วก็สวิตช์ฝานะครับ ให้ดูนะครับนะครับในในในข้างใน ฝาบนเครื่องซักผ้านะครับ ไม่มีอะไรนะครับ มี timer หรือว่านาฬิกาซักนะครับ ตัวนี้ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นซ้ายเป็นขวานะครับ แล้วก็จะมีตัวบิดน้ำปล่อยน้ำก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวปิด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ให้ซักผ้าบางผ้าหนาอะไรเงี้ย ตัวเนี้ย แค่ให้วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ให้หยุด แล้วก็กลับมาเร็วขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนาฬิกา ปั่นแห้งครับ ก็แค่เป็นสวิตช์สั่งงานเฉยๆนะครับ สั่งผ่านมาจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมฝาปิดฝาเปิดตู้อบนะครับ เวลาเราหยุดทำงานเราเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะจากนะครับ ตัวนี้จะจากออกจากการตัดไฟพร้อมกับเบรกมอเตอร์จะเบรกแล้วก็ สวิตช์ตัวนี้ก็จะตัดนะครับ เวลาสวิตช์ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับนาฬิกานะครับ ตั้งเวลา นะครับ ตั้งเวลามันก็จะ อพอเราเปิดไปปุ๊บหน้าทองขาวตัวสองตัวนี้ก็จะแตะกันนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนนะสั่งงาน เราตั้งไว้กี่นาทีนะครับ กี่วินาทีมันก็จะ ค่อยๆลดลงมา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  แล้วก็จากออกนะครับ ตัด อันนี้ผมจะต่อสายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองกันครับ ครับหลังจากที่ต่อสายแล้วก็ปิดฝาอะไรเรียบร้อยแล้วเรามาลองเครื่องกันนะครับ เห็นไหมตัวนี้จะเป็นสกปรกมากสกปรกน้อยนะครับ ตัวนี้ครับปรับ เปิด นี่หมุนแล้วนะครับ ซ้ายหมุนขวาหมุนได้ปกติแล้วนะครับ ตอนแรกมันจะหมุนได้ทางเดียวนะครับ เพราะว่าสายมันขาดไปข้างหนึ่งนะครับ ครับผมวิธีเช็คอาการของเครื่องซักผ้าหมุนไปทางเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือให้เราเช็คดูก่อนว่ามีสายขาดหนูกัดไหมอะไร เราค่อยไปเช็คพวกนาฬิกานะครับ แล้วก็สายข้างล่างของมอเตอร์นะครับผม ตัวนี้ก็จบ อาการก็คือ หนูกัดสายขาดนะครับผมก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ส่งลูกค้าได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ